เพื่อนจ๋าบอกว่าพิมพ์แบบนี้หยอดทีไรแกะทีไรขาดทุกที พิมพ์ก็ทำขาดค่ะเพื่อนๆ ฟังดูเหมือนพิมพ์นี่พึ่งอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวพิมพ์จะมาหยอดแล้วก็แกะให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการของพิมพ์จะมีอยู่นิดนึงที่อาจจะพอช่วยเพื่อนๆได้นะคะ เริ่มจากเตรียมน้ำวุ้นเล็กน้อยสำหรับในส่วนของตัวดอกนะคะ พิมพ์จะใช้สีชมพูของวุ้นบ้านครูพิมพ์แต่ขอเตือนไว้ก่อนขอให้ใช้ในปริมาณที่มันน้อยจริงๆนะคะ เพราะสีจะเข้มมากๆเลยเพื่อนๆนี่พิมพ์ก็แอบเติมน้ำวุ้นลงไปนะคะ เพื่อให้ได้สีอ่อนๆละมุนตาแบบที่พิมพ์ชอบนะ เราหยอดตัวดอกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆแต่ไม่ต้องหยอดให้เต็มนะคะ อาจจะเน้นในช่วงปลายกลีบนิดนึงแต่ไม่ต้องเต็มดอกค่ะทำแบบนี้กับทุกดอกที่เป็นดอกบานนะคะ พิมพ์ตัวเนี้ยเขาจะน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆ เอาจริงๆ พิมพ์ว่าวิธีการที่พอจะช่วยได้คือถ้าเรากวนวุ้นให้เขาแข็งกว่าปกติขึ้นมาหน่อยนึง ก็น่าจะช่วยเรื่องที่เขาชอบขาดได้นะเพื่อนๆ แต่พิมพ์ว่ามันยุ่งยากไง เราก็ใช้น้ำวุ้นปกติที่เราใช้หยอดพิมพ์แบบอื่นๆนี่แหละค่ะนำมาหยอดแต่เราเพิ่มเทคนิคเล็ก ๆ เข้าไปนะ อันนี้เป็นเทคนิคที่พิมพ์ใช้ไม่มั่นใจว่าพอจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนจ๋าไหมทีนี้ก็มาถึงสีเขียว สีเจ้าปัญหาที่จะทำให้เกิดรอยต่อระหว่างดอกและตัวก้านนะคะ ซึ่งจะขาดกันตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยเพื่อนๆ วันนี้เราจะให้สีเขียวเป็นพระเอกค่ะมาช่วยเรานะคะ เราก็หยอดลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วหยอดลงไปบริเวณตัวดอกด้วยเพื่อนๆ ให้เขาเชื่อมติดกันค่ะ ในส่วนของก้านดอก ก้านใบและตัวดอกนะ เห็นหรือยังเอ่ย ตรงจุดที่พิมพ์บอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องเติมตัวดอกให้เต็ม ให้เว้นพื้นที่ไว้ ถ้าให้ดีนะเพื่อนๆ น้ำวุ้นในส่วนของสีเขียวให้เขาร้อนนิดนึงค่ะ เขาจะได้เชื่อมติดกันกับตัวดอกนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้แกะง่ายขึ้นนะเพื่อนๆ จะทำให้เขาไม่ขาดไม่แยกออกจากกัน ระหว่างตัวดอกและตัวก้านเดี๋ยวเรามาคอยดูตอนแกะเนาะ ตอนนี้ก็มาหยอดกันก่อน ถ้าหยอดลงไปแล้วเกิดฟองอากาศก็ดูดออกให้หมดค่ะ เก็บรายละเอียดที่เลอะเทอะให้หมดนะเพื่อนๆ หยอดก้านทั้งหมดเห็นไหมคะ พิมพ์จะใช้สีเขียวทับลงไปบนตัวดอกเลย ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของตัวดอกที่เป็นสีชมพูเนี่ยเขาเย็นและเซ็ตตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ มีโอกาสที่เขาจะไม่เชื่อมติดกันนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ งานวุ้นต่อให้หลุดหรือขาดหรือแยกกันเราก็สามารถนำเขามาเชื่อมติดกันได้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือพิมพ์นำออกมาจากตู้เย็นค่ะ แนะนำเลยเทคนิคอีกอย่างหนึ่งใช่เทคนิคไหมใช่แหละ <laughs> เราต้องรีบแกะค่ะเพื่อนๆ รีบแกะซะตั้งแต่ที่เขายังเย็นจัดอยู่นะคะ ยิ่งถ้าอากาศร้อนๆนี่ยิ่งแล้วใหญ่อย่าปล่อยให้อุณหภูมิของเขาเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิห้องค่ะ ต้องรีบแกะรีบใช้งานเลยค่ะ วางแผนการใช้งานให้ดีเตรียมพร้อมไว้เลยนะเพื่อนๆ จะนำไปวางตรงไหนนำไปจัดวางยังไง เตรียมตัวปอนตัวเค้กรอไว้เลยค่ะ แล้วรีบดำเนินการนำเขาไปวางในจุดที่เราต้องการให้เรียบร้อย อันนี้พิมพ์แกะออกมาให้เพื่อนจ๋าดูก่อนนะคะ อีกประเดี๋ยวหนึ่งพิมพ์จะขยับเขาไปใช้งานค่ะ ซึ่งพิมพ์ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจ๋าเจอปัญหาตรงจุดไหนยังไงคอมเมนต์มาบอกพิมพ์ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์ช่วยอธิบายให้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูภาพเขากัน ชัดๆนะคะ จะเห็นว่าในขั้นตอนการแกะเนี่ยยังไม่ขาดจะไปเจอปัญหาตอนขยับเข้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หรือถ้าเป็นไปได้เพื่อนจ๋าสามารถนำพิมพ์ขึ้นไปแกะในจุดที่เพื่อนจ๋าต้องการจัดวางได้เลยค่ะ ลองดูนะคะ อาจจะไม่ได้หยอดทีละสองช่อแบบนี้ เพื่อนจ๋าอาจจะหยอดแค่ช่อเดียวสำหรับการใช้งานก็ได้ค่ะ วิธีที่พิมพ์นำเขาไปวางในจุดที่พิมพ์ต้องการนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นการตกแต่งหน้าเค้กนั่นแหละเพื่อนๆ พิมพ์ก็จะทำแบบนี้ค่ะ อาจจะเริ่มจากการช้อนตักในด้านของก้านช่อหรือก้านใบมาก่อนนะคะทำแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ขยับไปวางในจุดที่เราต้องการค่ะ ก็เดี๋ยวพิมพ์จะนำมาวางไว้ตรงจุดนี้ อันนี้ก็คือโอกาสขาดในขั้นตอนนี้ก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ หรือบางครั้งน่ะเราก็สามารถที่จะตัดแยกตัวช่อดอก ช่อใบ ออกไปใช้งานแยกกันก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่จินตนาการของเพื่อนๆเลย ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อนจ๋าสามารถหาที่ดีและเหมาะกว่านี้ได้นะคะ แต่พอดีพิมพ์ใช้ของที่มีอยู่นี่แหละค่ะ อันนี้พิมพ์ก็ใช้อยู่เป็นประจำนะสำหรับช่อนี้เดี๋ยวพิมพ์จะใช้วุ้นใสมาหยอดค่ะ เพื่อเชื่อมในระหว่างตัวดอกให้เขามีความแข็งแรงมากขึ้นนะเวลาที่เราเคลื่อนย้ายหรือนำไปจัดวางเนี่ยเขาจะได้ไม่ขาด เพื่อนจ๋าทำแบบนี้ก็ได้ค่ะสำหรับในส่วนของดอกเล็กๆนะคะ ก็ใช้วิธีการช้อนตักใบแบบนี้ได้เหมือนกัน เพื่อนลองสังเกตดูนะคะ ที่พิมพ์บอกเพื่อนไปเมื่อต้นคลิปว่าให้เน้นในส่วนของช่วงปลายดอกหน่อย พิมพ์ไม่ได้อยากให้สีเขียวเข้ามาแย่งซีนโดดเด่นของสีดอกนะคะ อันนี้ก็จะมีลักษณะการเชื่อมติดเหมือนกันนะ สิ่งสำคัญเลยคือเพื่อนจ๋าต้องใจเย็นและเบามือกับเขาหน่อยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะเขาเริ่มจะนุ่มนิ่มเกินไปแล้ว ก็สามารถที่จะนำกลับเข้าไปแช่ในตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งได้ค่ะสำหรับช่อนี้พิมพ์จะลองช้อนทางด้านของปลายช่อดอกให้เพื่อนๆดูนะคะ ช่อนี้เราใช้วุ้นใสช่วยเสริมความแข็งแรงของเขา ก่อนอื่นเลยต้องช้อนในส่วนของใบแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับไปช้อนในส่วนของปลายช่อดอก ทีนี้เราก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปมาไปจัดวางในจุดที่เราต้องการได้ ก็วางที่เดิมนี่แหละค่ะ ก็ไม่รู้จะไปวางตรงไหนละ อันนี้ก็สำหรับในกรณีที่เพื่อนจ๋ามีอุปกรณ์เหมือนพิมพ์ แต่ถ้ามีอุปกรณ์ชนิดอื่นที่ใช้งานได้สะดวกใช้งานได้ง่ายกว่านี้ เพื่อนจ๋าอาจจะสามารถช้อนได้ทั้งช่อดอกไปจัดวางได้เลยค่ะ ความสุ่มเสี่ยงของการเสียหายก็จะน้อยลงค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะมาจัดวางในตำแหน่งต่างๆนะคะ เพื่อที่เราจะถ่ายรูปเก็บไว้ ซึ่งดอกไม้ที่เพื่อนเห็นอยู่นี้มีความหมายถึงการหวนกลับมาของความสุข เป็นสัญลักษณ์แห่งการเติมเต็มความหอมหวาน และความสมบูรณ์ของชีวิตคู่ เพราะฉะนั้นนอกจากความน่ารักของเขาก็ยังถือเป็นดอกไม้แห่งการนำโชคในเรื่องของความรักอีกด้วยค่ะ